ช่อนไม่ตัวโคตรใหญ่เลย โดนไหมน่ะ อุ้ยโดนครับโอ้ย เป็นโลมั้งเนี่ย โอ้ย โอ้โหไม่ใช่โลแล้วมั้ง โอ้โหโคตรใหญ่ โอ้ โหดูช่อนตัวนี้ครับ อ๋อโถ อ๋อ โอ้ปืน จะล่วง เนี่ย เต็มแรกครับวันนี้ครับโอ้เข้ากลางเป๊ะเลย ป๊อดโคตรใหญ่ คือใหญ่กว่ากระบอก ปืนใหญ่กว่ากระบอกเลยครับนี่ อ๋อเจ๋วครับ โอ้มันครับเข้ากลางเป๊ะเลยสวยสวยมาก แต้มแรกครับโอ้ใหญ่กว่าแขนรีบรับเลยพวนตึ๊บ ให้มันครับผม ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดีซีทุกท่านเนาะนะครับทุกท่านเดี๋ยวเข้ามารับชมคลิปนะ ปึ๊บ พี่น้องเบิ่งเอาครับผม ลม แห้ง หลังจากที่ยิงปลาคอตัวนั้นไปก็หายจ่อยไปเลยครับบัดทีเนี้ย ลมบัดทีนี้ครับ ลมแล้วก็เย็นพร้อมนะครับ ป่าบ่สอดออกมาเลยบัดทีนี้จะไปใส่เบิด ครับ เปลี่ยนแผนดีกว่าครับผม ไป ออกจากนี่ดีกว่า ไม่เจอเลยครับตั้งแต่ยิงปลาช่อนตัวนั้นแล้วก็ไม่เจออะไรเลย ปลาอะไรวะ มันเป็นดำๆ <coughs> นี่ปลาอะไรโอ้ปลากระสง โอ้ย โอ้โห เข้าสวยมากเลย เข้าแก้มเลยครับ โอ้โห ดูเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวใช้ดูจุดโดนครับ ไหนวะ ปึ๊บเนี่ย โอ้โห เข้าข้างตาเลยครับ เข้าหัวเลยแก้ว โอ้โหเล็งจุดไหนจุดนั้นเลยครับ มันไปเปลี่ยนไหม ปลาไม่ค่อยขึ้นแล้วครับ น้ำมันน้อยปลาไปแอบในป่าหมด ปลาไม่ลง
เปลี่ยนแผนมามุดป่าหาผึ้งครับผม เจอแล้วรังแรกครับผมนี่สวยๆเลย มุดมากว่าจะเจอครับ เจอแล้วฮะรังแรก
รังใหญ่เลย สวยมากครับผมจัดไป รังใหญ่ด้วย รังแรกของปีนี่นะครับผม กาพ่นควันเนาะ เนี่ย <coughs> นี่รังเก่ามันเด้อครับผมผมไม่ได้ไปเอารังใหม่มาเนาะ รังนกกระจาบนะครับ นี่เลย ใส่ลงไปนิดเดียวก่อน <coughs> เหมาะกับแหล่งอย่างนี้นะครับผมเพราะว่า โอกาสไฟลามทุ่งศูนย์เลยนะครับเป็นศูนย์เลยนะครับผมนี่ นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนิดเดียวก่อน ให้เขาลุกก่อน พอลุกได้ที่นี่ครับ พอลุกได้ที่แล้วค่อยเติมก้อนใหญ่เข้าไป ลุกได้ที่เติมก้อนใหญ่ไป แบบนี้ นี่ครับ แบบนี้ครับ ค่อยๆเป่า โอ้น้ำหวานงามอยู่ โอ้ ข้างไงครับ หนักแค่ โอ้นี่ครับ ใหญ่มากครับ เพราะใหญ่แห้งใหญ่กว่าคนนี่ครับ สุดยอดเลย สุดยอดครับผม รังแรกของปีจัดไปมันๆครับ โอ้โห ยอด ออกไปทั้งล่างเลยเด้อครับ เอาไป โอ้เดินมาเหยียบรังมันครับนี่ตรงนี้ <laughs> เกือบไป <laughs> เกือบโดนแล้ว เนี่ย จัดไปมัน รังที่สอง ใกล้ๆกันโอ้ไกลกันอยู่ โอ้โหควันสุดยอดครับ อลังการ นี่นะ ใบอะไรหญ้าๆแห้งๆนี่ใส่ได้หมดครับนี่ นี่ใส่ไปเลย นี่ ได้ครับ ใส่ได้หมด เอา ตัดทีนี้เรา เฮ้ยควัน อลังการ <laughs> เนี่ยถ้าใครนะถ้าไหนมือใหม่ครับนี่ ไม่ต้องกลัวครับมีการพ่นควันเนี่ยไม่ต้องกลัวไฟลามทุ่งด้วย อย่าให้ฝามันเปิดพอนะครับผม เนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปใกล้เราเป่าให้มันเข้าไปหามันเลย เนี่ย นี่ มีไว้ ไม่ใช่หายครับ ป้องกันไว้ครับไฟลามทุ่งอันตราย พลาดมามันเอาคืนไม่ได้ อู้หลังนี้ หวานเจี๊ยบครับผม หลังนี้สวย โอ้ดู นี่ เดี๋ยวตัดให้ดูสวยๆครับนี่ นี่ อยู่เครือไหน โอ้โห สวยมากครับหลังนี้ แจ๋วครับนี่ สวยๆแจ๋วสุดยอดดูหัวน้ำหวาน ดูน้ำหวานครับจะปิดตาแล้ว หลังก็อ่อนๆเพิ่งจะถอดไปด้วยแก้วตัดครับผม ตัดทีนี้ อึ๊บ นี่สวยๆจัดไปครับ ไปทำรังใหม่ หลังนี้น้ำหวานไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ สู้หลังแรกไม่ได้โอ้โหหลังแรกก็เหลือเกินจริง โอ้โหนี่ สวยๆครับผม แจ๋ว นี่กับกาพ่นควัน สายมั่วสุดยอดหนุนเจออีกแล้วหนึ่งลัง อู้น้ำหวานสวย ออกไปทางแก่นะครับแต่น้ำหวานสวยมาก จัดไปมัน หลังที่สาม อู้หนูน่าลังหนึ่ง อู้อยู่ไกลกันเลยสองลังครับนี่ น่าลังหนึ่งหนูลังนึงครับหนึ่งลังใหญ่ใหญ่เหมือนกันเลย เท่ากันเลยฮะ อู้เดี๋ยวต้องออกไปทางนู้นก่อนนะตรงนี้รกมาก แต่ตรงนี้สองลังจัดไป มัน โอ้ยหมานแล้ววันนี้ นี่คือลังที่เรามองทะลุมาเห็นเนาะ นะครับ ลังนี้ก่อนครับมันอยู่ใกล้ เนี่ยมันเหมาะนะครับมันใช้ง่ายเนี่ยเราไม่ต้องมุดเข้าไปแล้วเราเป่าก่อน บางทีมันรกนะครับ ที่มันรกเราเข้าไปไม่ถึงเนาะ ไอ้ควันเราเข้าไปไม่ถึงนะ <coughs> แต่กาพ่นควันเนี่ยมันพุ่งเข้าไปนะครับ มันพุ่งเข้าไปหาผึ้งที่อยู่รกๆเนาะ โอ้แต่มันอยู่ โอ้แต่เป็นรังนี้มันคอนใหญ่มากเลย โอ้รังใหญ่ เห็นไหมครับมันพุ่งขึ้นไป เนี่ย แต่คอนใหญ่มาก แล้วก็อยู่รกมากด้วย <coughs> โอ้ย รังโหดมากรังนี้ โคตรใหญ่ โอ้ เนี่ย ป๋าถูก <coughs> ว้ารังใหญ่มาก โคตรใหญ่ โอ้ โอ้มันอยู่รก เอายาก บอลก็ใหญ่ โอ้ พาดใหญ่เกิน ใหญ่มาก หนักเลย โอ้ไม่แพ้กันเลยครับสามรังนี่ไม่แพ้กันเลยสี่รังเนี่ย มีรังที่สองอ่ะเล็ก รังนี้ใหญ่รังนู้นก็ใหญ่ครับน้ำหวานสวยมาก ดอกไม้ก็ไม่ค่อยมีแต่น้ำหวานงามงามแต่ไปครับมัน เฮ้ยหวานเจี๊ยบ <laughs> มาดูรังนี้โอ้โหเอาง่ายมากครับรังนี้ มันอยู่สูงครับมันไม่ได้อยู่ต่ำ รังเมื่อกี้เราเอาตรงนั้นด้วยนี่ใกล้ๆกัน เมื่อกี้เราเอาตรงนี้นะครับมีรังอยู่นี่ ไปครับ โอ้ดูน้ำหวานพี่น้อง โอ้ดูน้ำหวานครับสวยมาก รังใหญ่ด้วยครับคุณ รังใหญ่ครับผมจัดไปน้ำหวาน เออ เอาง่ายมากเลย แน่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 เกี่ยวเขาเอ้ยแตกด้วยโอ้ โหเนี่ย สวยครับสวยๆเลย สุดยอดแก้วจัดไป อีกรังนึงเนี้ยใกล้กัน สามรังสี่รังอยู่ใกล้กัน อึ๊บสามรัง เนี่ย โอ้รังนี้ก็ ไม่หยอกเด้ออันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับ เนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปใกล้เลยครับเราเป่าไปเลยนี่เห็นไหมมันพุ่งเข้าไปเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมควันมันพุ่งเข้าไปเห็นไหม เนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปใกล้ นี่ แค่นี้เนี่ย แก้ว อย่างนี้ก็ลุยเลย นี่ก็ไม่ได้ดูรกเท่าไหร่โอ้แต่น้ำหวานเขาสวย น้ำหวานเขากำลังปิดตา <coughs> โอ้โหน้ำหวานเขาสวยครับ โอ้แตกแตกโอ้ย แตกจนได้ ทำไมเพิ่นกินน้ำเนี่ย เดี๋ยวไปเบิดหลาย โอ้ ควันไงครับนี่ ปึ๊บ จะตัดให้ดูชัดๆครับ นี่ นี่โอ้โหดูรังนี้สวยมากครับ ดูพี่น้องดูน้ำหวานครับ โอ้โหดูน้ำหวาน กำลังจะปิดตาครับ สวยมาก โอ้รังนี้ใหญ่มากครับ แก้วจัดไปตัดครับผม ตัดเรียบร้อยครับนี่ อลังการ <laughs> ดูใหญ่มาก สวยจัดไป มีอีกไหม ชอบอยู่ใกล้กัน เก็บครับ สามลังนี่ครับ เหลือเกินละ อุ้ยถึง หวานเจี๊ยบ <coughs> โอ้ย <coughs> ตรงนี้อีกหลังนึงครับคุณ สูงเลยพูดครับ เดี๋ยวเอาลังนี้ลังสุดท้ายให้เราก็จะถอยได้เด้อพี่น้อง วันนี้แค่นี้พอครับ6ลังครับผม7ลังเนาะ6หรือ7ลังนี่จำไม่ได้ครับไป จัดการครับผม ลังที่สุดท้ายแล้ว พอแค่นี้ ลงมาแล้วครับนี่ สวยครับผม น้ำหวาน ก็เต็มดีครับผมแต่ยังไม่ปิดปลาปิดตาแจ๋วไป ลังสุดท้ายของวันนี้ ไป พอแล้วไม่ไหวมุดแล้ว
สรุปผลงานทั้งหมดวันนี้เด้อนะครับผม เนี่ย น้ำหวานน้ำหวานสวยมากครับนี่ น่าจะได้หลายขวดอยู่ครับ น่าจะได้2 ขวดเป็นอย่างต่ำนะผม นี่เนาะเยอะมากครับ สวยๆเลยปลาช่อนปลาก็ได้ปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ปลากระสงตัวหนึ่งนะครับผม ร้อนแดดครับไม่ไหวก็เลยกลับบ้านเลยก็สรุปผลงานไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ฝากกดติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับโอ้นี่ครั้งแรกนะครับของปีนะครับที่ผมไป มุดป่าเนาะ หวานเจี๊ยบครับผม แจ๋วจัดไป